พากูไปไหนเนี่ย
เอ้า ไอ้เหี้ยก็มาด้วยกัน
ไอ้สัตว์นึกว่าพากูไปตีกบาลนี่พามาโคตรไกลเลย
ไอ้เหี้ยรถโคตรติดเลย
ติดดีไอ้สัตว์ไม่ติดกูวิ่งได้เหรอ
เอ้าไอ้เหี้ยมึงเล่นมุกปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนไอ้สัตว์
มึงเล่นมุกปะเนี่ย
ไม่เล่นมุกควายๆกูไม่เล่นหรอก
พี่ใกล้ถึงยังพี่
อ๋ออีกไกลน้องรถติดช่วงเนี้ย
โหโคตรแย่เลยว่ะ
พี่พามาทางลัดด้วยเนี่ย
รัฐบาลไม่ช่วยอะไรเลยเนี่ย
เออ รัฐบาลมันแย่เงี้ยมีหลายสีไงพี่
โอ้ยแม่จะช่วยเฮียก็ยังยิงคนอยู่อ่ะ
เอ
เออ
อ แล้วพวกพี่สีอะไรเนี่ย
พี่สีอะไรวะ
พี่สีเขียวน้องพี่ชอบ
เหรอเฮ้ยแต่เมียแต่ว่าเมียที่บ้านผมนี่สีแหบนะพี่
เอาจริงวะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
จริง
ทำไมล่ะ
ฮะ
ทำไม
ผมใหญ่ไปอะพี่
โอ้โหจริงปะเนี่ย
อ๋อนึกว่าโดนเสี้ยนตำ
เฮ้ยพี่เกือบเลยแล้วแป๊บนึง
เฮ้ยเดี๋ยวเลยเออซอยเนี้ยซอยเนี้ยซอยเนี้ย เนี่ยแดกนี่แหละ
มาแดกเนื้อเนี่ย
เอ้าคิดว่าแดกอะไร
นี่ไม่บอกกูก่อนกูได้เอาบ้องมาด้วย
โอ้ยไอ้เหี้ยไม่ได้ดูดเนื้อ แดก
ปาก
ไป
บางไม่กินแล้วมันเล่น
จังเลย
โอ้โห
ตลอด
บาสทำอะไรเนี่ย เล่นเลยเนี่ยอิ่มแล้วเล่นเลย
แม่ง
อิ่มยังอิ่มแล้วดิ
ไป เฮียจ่าย
ไม่เดี๋ยวกลับไปทำอะไรดีวะ
ไม่กูจะจ่ายตังค์แล้วกูได้พี่กินด้วย แล้วกลับ
ไม่เดี๋ยวกลับไปแดกเบียร์ต่อล่ะ
ไปแดกเบียร์ต่อได้ไปดูนมด้วย
เฮ้ยกูไม่สบายไม่เอาร้อง
เฮ้ย
นิดนึง
ปี1นี่อะไร ไม่
นิดเดียว
ไม่ไปเถอะกูได้มาไอ้เหี้ยเก็บตังค์ไอ้สัตว์กู
ว่าศาลตรงนี้นี่ มันเป็นอะไรวะทำไมเขาเอาพวงมาลัยไว้มาไหว้เยอะจังวะ
สันแพงเปล่า
สารอะไรวะ
ศาลแพ่งก็เฮียแล้ว
สารอะไรวะ
นี่ยังไง
ไอ้เหี้ย ควยสารหลักเมืองนะกูว่า
ศาลหลักเมืองพ่อมีพวงมาลัย
ไอ้เหี้ยคนไปไหว้ไง
ไม่ทำไมว่าศาลหลักเมือง
เอ้าไอ้เหี้ยเขาไม่ได้ไหว้กันเหรอ
อ้าวเหรอ
ไว้รถติดจังวะเนี่ย
ธรรมดาวันศุกร์อะ
เย้ยกลับไปแดกเบียร์นะ
เฮ้ยไม่เอาไม่เอา
เอ้า ทำไมเล่า
เจ็บคออยู่
โอ้โหมันต้องได้แล้วปอจังหวะเนี้ย
เก็บตัวไว้วันพรุ่งนี้
ไอ้เหี้ยทองแดกวะเนี่ย
ทองเป็นอะไรวะทอง
ไอ้เหี้ยทองเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
เป็นส้วมมะเนี่ยทำไมซึมจังเลย
เฮ้ย ตลกเนี่ยบาสเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เป็นไรวะ
มึงเคยได้ยินบ้างแบบเจอผีแล้วห้ามทักอ่ะ
เฮ้ยมึงซีเรียสปะเนี่ย
จริงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงทองสยองขวัญไหม
ไอ้สัตว์กูเจอมาเยอะแล้วของปลอมหมดอ่ะไอ้เหี้ยคราวนี้กูเจอจริง
เอาเหรอ เจอไงอ่ะ
ไอ้สัตว์มึงเห็นเปล่าหน้าร้านแม่งมีศาลอ่ะ
เออเห็น
กู
เหี้ยตอนที่เราไปกินใช่ไหม
กูไม่ได้ไหว้เว้ย
เอ้าไอ้เหี้ยกูไม่ได้ไหว้
ไอ้เหี้ยแต่กูเห็นจริงนะเว้ย
เห็นเหี้ยอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งลอยตามกูมาอยู่เนี่ย
เหี้ยมึงตลกวะเนี่ยเออ
เฮ้ยไม่ตลกนุ้ย
มึงมองไปดิด้านขวามึง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยม
ไม่เห็นทำไมกูเห็นอยู่คนเดียววะ
ึงดีๆกูขับรถเนี่ยกูไม่เห็นมีอะไรเลย
ไอ้เหี้ยกูเห็นแต่รถบรรทุกกับรถกระบะเนี่ย
กูมองกระจกหลังกูไม่มีมองกระจกข้างไม่มีนะ
แต่กูเห็นจริงๆนะเว้ย
เออ ไอ้เหี้ย
อะไร
ควย กระดาษทิชชู่ติดตาโอ้มึงเอาออกดิ
โอ้
โอ้ ไอ้เหี้ย
สัตว์เมื่อกี้แดกมูมาไปหน่อยไอ้เหี้ย
โอ
คีบตะเกียบ้มาคีบเข้านี่ปุ๊บไอ้เหี้ยนึกว่าตาอยู่นี่ไอ้เหี้ยตาอยู่เนี่ยนึกว่าปากอยู่นี่
โอ้ยเอ้ย ตกใจเลยเนี่ย โอ้โหใจหายเลย
ไอ้เหี้ย ไหนคนไม่เหมือนกันเว้ย ไม่เหมือนนี่นะ
ไอ้ท้อง
อืม
มึงเล่าที่มึงเจอผีบนรถดิเฮียรถเฮียปอ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้
เฮียปายไอ้เฮียปายมารถไอ้ภูมิไม่รู้
ที่กูไป มากูมาเลยปอ
เออ
แล้วมึงมากับไอ้ภูมิเนี่ยที่มึงมาถึงก่อนกูอะ
เออ เออ
ไอ้เหี้ยกูเจอผีไอ้สัส
ที่ไหน
บนรถ
จริงปะเนี่ย
เออไอ้เฮียเขานั่งกัน5 คนอ่ะไอ้เฮียทองเจอคนเดียว
ผี บอกไปเลยว่าเนี่ยกูเจอผีเนี่ย คนอื่นไม่เห็นหรอกแม่งกูเห็นคนเดียวอะไรเงี้ยไอ้สัสกู กลัว กูว่ามันลอยตามรถมาไอ้เหี้ย กูเลยหันไปหาไอ้เก่งไอ้เก่งเห็นทิชชู่ติดตากูไหมไอ้สัส
โอ้
กูว่าแม่งเช็ดเหงื่อ
เฮ้ยหาย
เช็ดเหงื่อช่วยตา
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้แม่งร้อน้กูเช็ดไอ้สัสข้าวกูทิ่มเข้านี่นึกว่าปากอยู่นี่ไอ้เหี้ย
โอ โอ้
ทิชชู่แม่งติดตาไอ้สัสติดมาไม่นาน
เออเฮียพูดถึงเรื่องผีมึงรู้ว่าเนี่ยตึกใหม่
ตึกใหม่ไหน
ตึกใหม่อะตึกคณะ
เหมือนนะ
เออ
ทำไมมียาม
เออ
แล้วไงต่อ
มันมีมากกว่านั้นไอ้เหี้ย
มีเหี้ยอะไรอีก
คือแม่งแบบ
ดัมมี่
<laughs> จะมีคือ
แล้วไม่อยู่ตึกอ่ะ
หมา
หมาเออมันมีไอ้เหี้ยคือกูเหมือนกูได้คุยกับอาจารย์ต้นเว้ยอาจารย์ต้นบอกเว้ยเหมือนตอนก่อนสร้างตึกอ่ะมันจะมีคนรับเหมาเว้ย เออเหมือนแบบคือเขาคุยกันแล้วอ่ะเออคนนั้นเหมือนจะได้คือได้สร้างจะได้สร้างแล้วอ่ะคือได้สร้างแล้วดีกว่า
อืม
เออแล้วเหมือนแบบ คืองบแม่ง480 ล้านอ่ะไอ้เหี้ยแม่งเยอะไง แล้วแบบไอ้เหี้ยมันก็มึงก็เข้าใจฮะพวกเหมือนธุรกิจอ่ะแม่งก็มีคนอยากสร้าง
อืม
เออแล้วแบบ เหมือนตอนที่แบบเขามาคุยกันอ่ะเออไอ้เหี้ยตรงที่นั้นอ่ะ ไอ้ตรงที่สร้างอ่ะ
เออ
เออแม่งไอ้คนแรกอ่ะโดนยิงตายเว้ย
เออ
เออแล้วเขา
ทำไมครับไปเหยียบตีนเขาเหรอ
เหมือนได้ไม่ใช่ไอ้เหี้ย
ผู้รับเหมาเนี่ยนะ
เออเหมือนกูได้ยินมาว่าเหมือนแบบคือจริงๆแม่งวิทย์ว้าอยากมาสร้างให้เว้ย
เฮ้ยนั่งด้วยนั่งด้วย
เออแล้วเขาก็เลยยิง
มาเลย
เฮ้ย นั่ง
แล้วแบบไอ้เหี้ยแล้วแม่งแบบ แล้วพอแม่งยิงตายปั๊บไอ้เหี้ยเขาปิดข่าวเว้ยมึงยังไม่รู้เลยไอ้เหี้ยคือแต่อาจารย์ต้นรู้ไงกูไอ้เหี้ยเขาบอกกูไอ้เหี้ยแล้วแบบ
เดี๋ยวนะอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยตึกใหม่
อะไร
ก่อนสร้างไอ้เหี้ยมีคนตายเว้ย
อ๋อไอ้ที่เขาที่ยามเล่าให้ฟังอะนะ
เออนั่นแหละไม่ของกูอาจารย์ต้นเล่าให้ฟัง
แล้วไงต่อแล้วไงต่อคนแรกโดนยิงแล้วไงต่อ
แล้วคือแม่งแบบ แล้วเหมือนพอโดนยิงตายปั๊บไอ้เหี้ยแม่งก็ปิดข่าวจบไปเว้ย เออแล้วพอที่แม่งจะสร้างตอนช่วงก่อนปิดเทอมปะวะ
อืม
เออช่วงนั้นอะเออคือเราปิดเทอมแล้วเว้ยแม่งเขาเสียตอนปิดเทอมเว้ยเออแล้วแบบ แม่งก็ตอนคืนเว้ยไอ้พวกชาวบ้านอะเอ้ยไม่ใช่ไอ้ที่คนงานอะที่มันจะมีบ้านอยู่ทางขวาเนี่ยเขาจะเริ่มสร้างจากทางซ้าย เออแล้วแบบเขาได้ยินเสียงเว้ยแบบ
แล้วทำไมต้องสร้างอย่างขวาไปซ้ายอ่ะ
ไม่รู้กูไม่รู้ไอ้เหี้ย
ซ้ายไปขวา
เออ เว้ย เออ จะลองไปดูไหมล่ะ
กูไม่เชื่อ
ไปดิ
กูไม่รู้เหมือนกันแต่เห็นมันคือกูเห็นอาจารย์ต้นบอกกูก็ถามเว้ยไอ้เหี้ยแล้วตายตรงไหนวะโดนยิงตรงไหนอะไรเงี้ย
เฮ้ยเรื่องนี้อย่าไป
มึงพูดว้ากับอาจารย์เลยเหรอ
ไม่ใช่
เฮ้ย
เออแบบตายตรงไหนอะไรเงี้ย
เรื่องนี้อย่าไปลบหลู่เว้ย
ไอ้เหี้ยมันต้องลอง
ไอ้เหี้ยแต่กูไม่เชื่อนะ
แล้วแบบเขาบอกอยู่แถวๆลิฟต์ตึกใหม่มั้งเออเพราะสร้างมันลิฟต์มันต้องมีฐานอะไรของแม่งอ่ะเออ
ไม่ คือกูอยากรู้ว่าเป็นไงเพราะกูเจอผีหลอกผีหลอก
ไม่รู้เหมือนกัน
มึงเจอผีทิชชู่ไอ้เหี้ยมันไม่ใช่ผี
ผีหลอก ผี ไม่ กับผีหลอกหลอกอ่ะเข้าใจป่ะไอ้ผีหลอกเออผีหลอกอ่ะหลอกอ่ะเออผีชู่
อ่าผีไม่ใช่ใช่ไหม ไม่เชื่อใช่ไหม
ผีต้นกล้วย
มึงไม่เชื่อใช่ไหมไปดูปะ
ไปดิไป
ดูปะล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวชวนเพื่อนไปดูด้วย
ไป
ไปไปไป